ยังอยู่กับเลิฟกันต่อนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังอยู่กับบันเทิงสมาคมด้วยนะครับ เบรกสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีข่าวมาจ่อรอคิวกันเพียบเลยทีเดียวนะครับ จะมีข่าวอะไรที่คุณสนใจไหมอันนี้ต้องไปติดตามครับ
เจอกันอีกแล้วครับกับว่าที่นางเอกร้อยล้านกับใหม่ดาวิกา ที่ภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงเข้าฉายแค่ 2 วันก็แว่วมาว่ารายได้ได้มากกว่า 40 ล้านแล้ว และคงได้ตำแหน่งนางเอกร้อยล้านไปครองอย่างสมใจ แต่ก็ยังมีเรื่องให้คุณข้องหมองใจครับ เพราะมหากาพย์เรื่องยาวยังไม่อวสานล่าสุดครับทางฝ่ายเฮเลนได้ออกมาโพสต์ข้อความรุนแรงถึงขั้นไม่ขอเผาผีกับสาวใหม่ดาวิกา และใช้ข้อความหยาบคาย สาวใหม่จะรู้สึกยังไง
วันที่2ได้ทั้งหมด 44 ล้านแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ หวังว่าอยากได้ค่ะ
ต่อไปต้องเรียกว่าใหม่ร้อยล้านหรือเปล่าคะ
ขอให้ได้ก่อนนะ เอาจริงๆก็แอบนิดๆแต่ก็โอเคแล้วอะค่ะ happy อยู่ มาแรงค่ะตอนนี้ค่ะ ก็ ขอบคุณค่ะที่แบบ ทุกคนไปยืนแถวรอนะ บางคนก็ทวีตมาแบบยืนรอชั่วโมงนึงแล้วพี่ใหม่ยังแบบ ยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย แล้วบางคนไปเช้าได้รอบบ่ายไปบ่ายได้รอบค่ำอะไรเงี้ยเรามีการเพิ่มรอบตีหนึ่งแล้วรอบตีหนึ่งก็ยังเต็มอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณ
ใหม่คะขอถาม
มีค่ะ ใช่ใช่ดีใจมากเลยค่ะ
แฟนมาเยอะเป็นยังไงบ้างเห็นเดินแบบมาตั้งแต่
ขอบคุณแฟนๆค่ะที่มาวันนี้มา meet and greet กัน ค่ะ ก็ดีใจเพราะว่าเราทำงานบางทีเราก็ไม่ได้เจอแฟนคลับ แต่วันนี้เป็นโอกาสที่ดี
ใหม่ครับเห็นบอกว่าช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยเหมือนกับมีคนเห็นว่าไปเดินสายแก้ชงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ยังไม่มีเวลาไปเลยค่ะยังไม่มีเวลาเลย แต่อยากไปทำบุญเหมือนกัน
เหมือนล่าสุดที่เฮเลนเขาไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์อย่างเงี้ยค่ะเขาพูดถึงแบบประมาณไม่ค่อยดีในแบบของเราเท่าไหร่รู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ไม่รู้สึกเพราะว่ายังไม่ได้เห็นอะไรเลยค่ะ ตอนนี้ตั้งใจทำงานแล้วก็มีหน้าที่อะค่ะ เราเป็นเด็กเราก็ต้องทำงานอย่างเดียว
เหมือนความหมายเหมือนแบบว่าเอากตัญญูอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
เราไม่รู้สึกยังไงค่ะ เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ค่ะ
ซีเรียสไหมเอ่ย
ไม่ซีเรียสเลย happy ตอนนี้หนังฉายแล้วด้วยแล้วผลออกมาขนาดนี้เราก็ ตั้งใจทำงานออกมาสักอย่างแล้วมันได้ขนาดนี้เราไม่มีอะไรเครียดแล้วอะ
ที่เฮเลนเขาออกมาบอกว่าประกาศสาปส่งแบบไม่เผาผีกันแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ตอนนี้หนังเข้าแล้วนะคะ
เขาพูดค่อนข้างแรงเราแบบว่าท้อหรือว่ามีแบบว่าจะโทรไปขอโทษบ้างไหมเอ่ย
ค่ะ เราไม่ท้ออะไรเลยอะตอนนี้เรารู้สึกว่า น้องใหม่อายุ 20 เองค่ะยังตั้งใจ ทำงานแล้วเราเป็นเด็กอะค่ะเรา ถามตัวใหม่นะใหม่เป็นเด็กใหม่ไม่มีสิทธิ์ไป ก้าวก่ายผู้ใหญ่ไม่มีสิทธิ์ไปว่าหรือพูดร้ายเกี่ยวกับผู้ใหญ่อยู่แล้วค่ะเราเป็นเด็ก
แต่พี่เขาเหมือนแบบไม่ค่อยหยุดเลยอย่างนี้เราจะมีการโทรไปขอโทษเป็นการส่วนตัวเลยไหมเอ่ยให้มันจบจบไป
อันนี้ยังไม่รู้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้รับรู้ข่าวอะไรเลยอะค่ะตอนนี้น้องใหม่อยู่กับตัวเองแล้วก็รู้ว่าตัวเองอะทำอะไรอยู่ทุกวันนี้ก็ถ้าทุกคนรู้อยู่ก็จะเห็นใหม่ออกงานถ่าย สิ่งต่างๆอะค่ะเราก็ตั้งใจทำงานมากๆอะค่ะแล้วก็ไม่ได้ ถามใหม่นะใหม่ไม่อยากมีเรื่องกับใครทั้งนั้น
พี่ก้าวว่าไงบ้างเอ่ย
พี่ก้าวเป็นกำลังใจที่ดีมากค่ะแล้วพี่ก้าวก็อยู่เคียงข้างใหม่ พี่ก้าวเป็นคนที่ปกป้องใหม่ทุกอย่างถ้าทุกคนเห็นนะคะว่าเป็นผู้จัดการที่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรกับใหม่พี่ก้าวออกมาปกป้องใหม่ทุกอย่างแล้วก็ตอนนี้เราทำงานกันทุกวันจริงๆแล้วก็ อยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเพราะว่าพวกเราก็อย่างเงี้ยค่ะเราก็เป็นคนที่แบบ คนทำงานจริงๆอ่ะเนาะ
เหมือนคนก็แบบว่าคอยจับจ้องมองเราสองคนว่าเอ๊ะจะไปได้ไกลแค่ไหนอะไรเงี้ยกดดันตัวเองไหมเอ่ย
ไม่กดดันค่ะเราอยู่ด้วยกันมา 3-4 ปีแล้ว
ใหม่ครับเห็นเรื่องทั้งหมดมันเกิดมาจากเงินเนี่ยเราจะคิดว่าจะไปเคลียร์กับพี่เฮเลนไหมครับจ่ายเงินให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาออกมาทวงเงินอะไรอย่างเงี้ย
น้องใหม่ เอาจริงๆทำงานทุกวันนี้นะคะไม่ได้จับเงินไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะ ความนิ่งสงบความเคลื่อนไหวเหรอ <laughs> เราก็เป็นตัวเราอย่างนี้ต่อไปค่ะหนูว่าทุกอย่างมันจะพิสูจน์ออกมาเองเนาะพี่บีก็อย่าลืมไปดูหนังนะคะ
รายได้เรื่องนี้พุ่งไปแน่นอนครับ รับรองว่าจะเป็นภาพยนตร์ไทยที่สามารถโกยรายได้ถึง 200 ล้าน ใครที่ยังไม่ได้ชมกันก็ไปหาชมกันได้ทุกโรงภาพยนตร์ มาถึงนักร้องผิวสีแทนขวัญใจบ้านเดอะสตาร์กันบ้างครับ ที่ล่าสุดมีข่าวว่าพระเอกวิกหลากสีอย่างคุณออมอรรคพันธ์กำลังจ้องจะจีบคนพิเศษอย่างสาวฉัตรปริยฉัตรโดยไม่แคร์ว่าสาวฉัตรจะสนิทสนมกับหนุ่มกันเดอะสตาร์และที่สำคัญหนุ่มกันก็เลยออกมาเคลียร์ทันทีครับว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอน
ยังไม่ได้คุยเลยครับยังไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพิ่งทราบเหมือนกันนะครับว่าพี่ มาบอกว่า มีจีบแต่ว่าผมไม่รู้มาก่อนว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆเราไม่ได้กลับมาคุยกันหรอกครับคือเราก็บางทีเรามันอยู่ที่ช่วงเวลามากกว่าว่าแต่ละคนว่างช่วงไหนแล้วก็บางคนที่แบบแต่ละคนว่าช่วงนี้เขาว่างเขาก็จะคุยกับเรามากขึ้นช่วงนี้เขามีงานก็จะคุยกันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็จริงๆแล้วคุยกันน้อยลงกว่าเมื่อก่อนเพราะว่าต่างคนต่างทำงานครับคืออย่างฉัตรเองเขาก็มีเปิดกล้องละครเรื่องใหม่แล้วก็เร่งถ่ายด้วยนะครับผมก็เลยแบบอาจจะคุยกันน้อยลงกว่าเมื่อก่อน
เนี่ยช่วงนี้แบบมีข่าวว่าพี่อ๋อมจีบฉัตรด้วยเรากลัวไหมคะว่า
ไม่กลัวครับ
ถ่าย
ไม่กลัวครับผมก็ จริงๆแล้ว อยู่ที่ตัวเขาครับอยู่ที่ตัวทั้งสองคนว่า มันเป็นยังไงแล้วก็ เราไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบให้ฉัตรปิดกั้นตัวเองหรือว่าอะไรก็คือแบบเราก็ให้เกียรติเขาอะครับไม่ถามนะครับก็เป็นเรื่องของเขาครับมั่นใจไหมฮะก็ ไม่คือไม่เรียกว่ามั่นใจดีกว่าครับก็คือเราจากการที่เราได้รู้จัก ฉัตรมานานแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยก็น่า จะพอรู้ว่าถ้าเรื่องไหนที่เขามีปัญหาก็จะปรึกษาเราแต่เรื่องไหนที่เขาโอเคเขาคงจะไม่ค่อยคุยกับเรามากเท่าไหร่สนิทกันเหมือนเดิมไหมก็สนิทกันเหมือนเดิมนะครับสนิทกันเหมือนเดิมครับก็คือยังให้กำลังใจกันแต่ว่าช่วงหลังๆนี่อาจจะไม่ค่อยเท่าเมื่อก่อนเพราะว่าต่างคนต่างทำงานมากขึ้นอย่างฉัตรเองก็แบบเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ด้วยอะไรเงี้ยฮะก็ อยู่ที่ตัวเขาครับคือเราก็ไม่สามารถไปบังคับใจเขาได้แต่ว่าก็คือแล้วแต่ฉัตรครับไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้จริงๆว่าเราจะพัฒนาไปได้มากแค่ไหนก็คือเราก็พยายามทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดก็คือว่า
ศิลปินดารามาเยอะมากนะครับแล้วก็คิดว่า หลายๆคนอาจจะตาม
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของการเรียนแล้วก็
แต่ว่า ตอนที่เราจะมาเจอกับน้องๆสองคนนะครับฟังเรื่องเพลงเพลงหนึ่งตะกี้มี intro ไปอีกแล้วซึ่ง
ให้กำลังใจกันไปครับคือถ้าวันหนึ่งมันใช่ ก็คือใช่อะไรฮะเราไม่ได้ไปซีเรียสหรือว่าไป
ไม่เคยร้องมาก่อนนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะร้องได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าครับวัยรุ่น
ตั้งกรอบว่าจะต้องประมาณไหนอะไรฮะ ครับผมก็เป็นเรื่องของเขาอยู่แล้วฮะก็คือเรายังแค่อายุ22กันเอง 21 22กันเองก็คือเราอยากจะ
ใครที่คิดว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นยกมือขึ้นครับ โอ้หลอกตัวเองจริงๆเลย
ไม่ คือไอ้คำว่า
เอามา
แฟนหรือว่าคำว่าคนที่ใช่เนี่ยมันคงจะไม่อยู่ในช่วงเวลานี้อยู่แล้วนะครับผมก็คืออยากจะให้ใช้ชีวิต ในวัยนี้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากกับมันเท่าไหร่ครับผม
พอเราด้วยเราก็จะไม่ปิดโอกาสตัวเอง
ก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้นฮะ
โอกาสให้กันทั้งคู่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ตอบแบบนี้ครับแสดงว่าหนุ่มกันมีของดีไม่กลัวสาวฉัตรเปลี่ยนใจไปปลื้มหนุ่มไหน และที่แน่ๆ ฟังแบบนี้แล้วมันน่าชื่นใจแทนสาวฉัตรจริงๆ ที่หนุ่มกันเข้าใจครับ มาต่อกันที่หนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งแห่งบ้านเดอะสตาร์ครับ หลังจากที่สึกแล้วกับหนุ่มโตโน่ภาคินก็เผยให้ฟังว่าติดใจในรสพระธรรมซะแล้ว ดีใจที่ได้เคลียร์งานไปบวชครับ ส่วนเรื่องงานแฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงเพราะหลังจากที่สึกหนุ่มโตโน่บอกเลยว่าคิวงานจ่อร้อนแน่นเอียด และตอนนี้จะมีละครหรืองานอะไรไปฟังกันครับ
ก็พอสึกมาเราก็มาลุยงานต่อเลยนะครับ เพราะว่ามีหนังที่รอเราแล้วก็ซิทคอมแล้วไหนจะเป็นอัลบั้มที่เราทำอยู่นะครับ ก็ แต่ในเรื่องของสภาพจิตใจมันก็มีความสุขดีครับยิ่งขึ้นไม่รู้ว่าพอบวชหรือว่าอายุเพิ่มขึ้น ก็ดีครับ เราก็ เหมือนกับว่าเรามีสมาธิมากขึ้นที่จะแบ่งเรื่องงาน แล้วก็เรื่องส่วนตัวนะครับ ก็มีความสุขดี คือว่าตอนก่อนบวชเนี่ยที่ผมตั้งใจบวชเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้อะไรจากศาสนา แต่ว่าที่บวชเนี่ยเพราะว่า มันเป็นประเพณีที่เขาสืบต่อกันมา ผู้ชายไทยต้องบวช แล้วก็เวลาบวชเนี่ยเรารู้ว่า พ่อแม่เรามีความสุขนะครับ เราก็เลยบวชแต่ว่าสิ่งที่เราได้มา ที่ไม่คิดว่าจะได้คือ ในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานนะครับ การนั่งสมาธิอะไรเงี้ยว่า เราก็เข้าใจแล้วว่าทำไม การนั่งสมาธิถึงมีมาตั้งแต่โบราณทำไม เวลาเราจะออกรบทำไมกษัตริย์ไทยต้องนั่งสมาธิทำไม ต้องมีอยู่ ซึ่งเราก็รู้แล้วว่ามีประโยชน์นะครับ ก็โชคดีที่ได้ในเรื่องของสมาธิ แล้วก็ในเรื่องของหลักธรรมคำสอน งานมันก็ยากนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเราแยกแยะออกได้ว่า อะไรคือสิ่งที่เราควรจะกังวล อะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรจะกังวล ถ้าหนัง ถ้านานไปถ้าปล่อยให้นานไปกว่านี้อาจจะต้องทำหัวโล้นปลอม เพราะว่าละคร ก็มีติดต่อเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ ซิทคอมหรืออัลบั้มเราก็คงจะต้องปล่อยให้มันยาวขึ้นไปเรื่อยๆหนังเริ่มแล้วครับเริ่มไปแล้วแต่ว่า อย่างเรื่องผมเราคงรอนานไม่ได้ครับเพราะว่าอย่างพรีเซนเตอร์เราก็ต้องให้ผมยาวถึงจะเริ่มถ่ายได้ครับแต่ว่า จริงๆผมไม่ค่อยสำคัญคิ้วครับคิ้วคือตอนนี้เขียนคิ้ว
ฮะ
เพราะว่าคิ้วมันยังแหว่งๆครับ
อ๋อนี่คือเขียนใช่ไหม
ครับ แต่ว่าพยายามไม่ให้เขาเขียนเข้มมันตลก อย่างอัลบั้มครับมันก็เป็นสิ่งที่เป็นความฝันเราแล้วตอนนี้ผมมาทำเป็นวงความรับผิดชอบมันต้องมีมากขึ้นงานมันต้องหนักขึ้น
เป็นวงเลย
ใช่ครับเรามาทำเป็นวงแล้วผมมาทำเพลงกับอัพจี นะครับแล้วพอมาทำเป็นวงปุ๊บมันก็ต้องพยายามมากกว่าเดิมครับสัญญาอยู่ Exact แต่ว่าเพลงเนี่ยพอดีพี่ต่อแสนคมเขาไปคุยกับพี่บอยแล้วก็อยากให้เรามาทำด้านล็อกเลย ก็เลยได้มีโอกาสมาทำเป็นวงกับอัพจีมีครับชื่อวงว่า The Dust The Dust ที่แปลว่าฝุ่นเศษฝุ่นครับ
Backup นี่เป็นวงเดิมเป็นวงเก่าหรือว่าเราเอามารวมใหม่
เป็นวงที่ออดิชั่นมาใหม่ครับ
เพื่อเราเลยใช่ป่ะ
เปล่าครับออดิชั่นมาแล้วเราก็มาซ้อมด้วยกันตอนนี้ซ้อมกันได้มาประมาณ 5-6 เดือนแล้ว
น่าจะออกมาเมื่อไหร่อะ
ตอนนี้เพลงกำลังออกครับกำลังเพิ่งไปถ่าย MV มาชื่อเพลงว่าจะหยุดเวลาได้ไหม เพิ่งไปถ่าย MV อะไรมาครับ ใช่ครับใช่ครับ น่าจะให้ได้ฟังกันประมาณกลางเดือนนี้ครับ
คือ ผลงานหลังจากบวชมาก็คือเป็นเพลงก่อนใช่ไหม
ครับเพราะตอนนี้จันทร์อังคารพุธเป็นเพลง นะครับพฤหัสศุกร์คือซิทคอมส่วนเสาร์อาทิตย์คือหนังคือก็มีติดต่อเข้ามาแต่เราก็ต้องดูว่าเรื่องไหนที่มันตรงกับคิวของเรา ครับไม่เป็นไรครับเราเหนื่อยเมื่อก่อนเราเหนื่อยกว่านี้เมื่อก่อนเราลำบากกว่านี้ครับ
ใครที่อยากจะฟังหนุ่มคนนี้ร้องเพลงได้ฟังกันอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมติดตาม เพราะจะมาเป็นวงซะด้วย ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ได้ฟังชัวร์
เคลียร์กันชัดๆทุกประเด็นเลยทีเดียวนะครับกับบันเทิงสมาคมในวันนี้นะครับยังไงวันนี้เวลาหมดแล้วเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าอัดแน่นมาเลยนะฮะตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมายังไงเดี๋ยวเลิฟขอลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ได้กับเลิฟและบันเทิงสมาคมครับผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ